ฮะอะไรกันปีนี้ไม่มี egg hunt งั้นเหรอถ้างั้นเราปรึกษาไข่ดูก่อนต้องทำไงโอ้ไข่วิเศษปีนี้ไม่มี egg hunt เราควรทำไงดีไม่ต้องห่วงหรอกถึงปีนี้จะไม่มี egg hunt นะแต่ว่าก็ยังมีแบบบางแมพที่เขาจัดกิจกรรม egg hunt กันอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทั้งหลายผมว่าทุกคนคนพร้อมกันหาไข่แล้วสินะเย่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  โอเคฟังให้ดีนะวันนี้เรามีไข่รูปบ้านมาให้ทุกคนหากันในบ้านหลังนี้กันงั้นถ้าพร้อมเราก็ไปตามหากันได้เลยไข่ใบนั้นต้องเป็นของฉันไม่ของไม่ของฉันต้องเป็นของฉันเท่านั้นไข่มันไม่แค่ใบเดียวเองก็ต้องเป็นของฉันอย่างแน่นอนใช่ไข่หายากเลยมาอยู่ตรงแถวนี้กันแถวนี้คนน้อยดีถ้าฉันเป็นไข่นะฉันก็จะโอ้เจอมันแล้วฉันเจอมันแล้วโอ้ไม่นึกเลยจะได้เจอไวขนาดนี้นี่เขามาทำอะไรในบ้านฉันอะนั่นไงเธอเจอไข่แล้วไปแย่งมาให้ได้เดี๋ยวนี่มันอะไรกันเนี่ยโอเคทุกคนรอบนี้จะเป็นการแข่งเปิดกล่องนะถ้าเกิดว่าใครเปิดกล่องหาเจอไข่เอาไปเลย และเปิดได้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะแต่ว่าจะมีแค่สี่คนเท่านั้นที่จะเปิดได้เพราะมีกล่องแค่สี่ใบแต่ผมเห็นห้าใบครับมันมีแค่สี่ใบนะดูดีๆไม่มีทางหรอกเนี่ยผมต้องได้ไข่ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเปิดได้ โอ้ลืมบอกไปพอดีจะมีกล่องหนึ่งถ้าเกิดเปิดแล้วจะโดนกินเข้าไปอ่าใครได้ช่วยด้วยมันกำลังจะกินฉันเข้าไปแล้วเราปล่อยเขาโดนกินไปดีกว่าไหมผู้เข้าแข่งขันจะได้น้อยลงเดี๋ยวอะไรกันไม่นะกล่องแค่นี้นะจะกินฉันเข้าไปได้ไม่มีทางหรอกไหนลองเปิดดูสิ กล่องเอออะไรกันเนี่ยทำไมเปิดไม่ออกเนี่ยนี่นายกำลังทำอะไรของนายเนี่ยฉันแค่มานอนพักแป๊บเดียวเองนะคุณตำรวจมาจับเขาไปเร็วเขาพยายามจะทำร้ายผมเดี๋ยวผมเปล่านะเราไปกันเถอะเย่ฉันเจอไข่แล้วฉันต้องคนดวงดีมากแน่ๆเออทำไมทุกคนมองฉันอย่างนั้นน่ะ เอามันมานี่นะโอเคต่อไปแข่งปีนต้นไม้นะถ้าเกิดใครปีนถูกต้นจะได้ไปเลยไข่ต้นไม้ในที่สุดก็เจอจะเอามาดีๆหรือจะฉันพ่นไฟเผาแกต่อไปแข่งกินกล้วย ใครกินได้มากที่สุดชนะไป และนี่คือผู้ชนะฉันว่ามันดูธรรมดาเกินไปละต้องแข่งอะไรที่มันพิเศษพิเศษบ้างต่อไปแข่งหาผลปีศาจและพวกเราจะหามันไงหาดูทีไงก็ได้แล้วแต่เลย พวกเราไปหากันเร็ว ผลปีศาจเนี่ยจะหาเจอง่ายๆนี่คุณระวังแต่ก็ยังดีกันที่เจอแอปเปิลมาลูกหนึ่งฮะกลายผลปีศาจไปแล้วโอ้โหพวกเราดูนี่สินี่มันอะไรกันฉันต้องเลือกแล้วระหว่างระหว่างเอาผลปีศาจนี้ไปแลกเป็นไข่หรือว่าจะกินไปเพื่อเอาตัวรอดดีฉันไม่อยากเป็นเหมือนคนที่เจอไข่ไปแล้วแล้วแล้วช่างมันเถอะกินดีกว่าไหนใครเป็นปัญหาเข้ามาเลย เดี๋ยวฉันจะจัดการแกเองฉันงั้นเข้ามาเลยไหนมีใครอยากลองดีอีกไหมฉันเอง นายรู้เปล่าเนี่ยผลอะไรมันผลไฟนะเพราะนั้นนายแทงฉันไปก็ไม่เข้าหรอกในการเก็บไข่นี้ผลทุกผลจะถูกปรับโจมตีได้เพื่อความสมดุลของผู้เล่นทุกคนเดี๋ยวอะไรนะเท่านี้ผลปีศาจก็เป็นของฉันแล้ว
ไหนมีใครอยากลองดีไหม ต่อไปจะเป็นการแข่งรถนะทุกคนและบอกเลยไม่รับประกันความปลอดภัยอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้
เดี๋ยวแล้วผมล่ะ
เฮ้ยฉันนำอยู่ขนาดเนี้ยบอกเลยตามไม่ทันหรอกนี่คนข้างหน้ารีบหลบไปเร็วเอารถมานะอ้า เอาโดนนำหมดแล้วงั้นเหรอแบบนี้ต้องวิ่งขั้นสุดยอด
เย่มาถึงแล้ว
เดี๋ยวนี่มันอะไรกันเนี่ยและผู้ชนะก็ได้แก่ผู้หญิงคนนี้ครับเนื่องจากว่านี่มันคือการแข่งรถไม่ใช่การแข่งวิ่งย่า ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากอยู่ในคลิปต่อไปนะครับก็รายละเอียดใต้คลิปนี้เลยนะครับและอย่าลืมพิมพ์บอกด้วยนะว่ามีไข่ทั้งหมดกี่ใบ